สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรโดยศูนย์ประเมินผลได้จัดงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องผลการขับเคลื่อนโครงการสำคัญภายใต้แผนแม่บทด้านการเกษตร เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉันทานนท์ วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องผลการขับเคลื่อนโครงการสำคัญภายใต้แผนแม่บทด้านการเกษตร โดยมีนางทันทิตาบุญยมณีกุล รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ ห้องวายุภักษ์ หก ชั้น ห้า โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร การสัมมนาครั้งนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอผลการขับเคลื่อนโครงการสำคัญภายใต้แผนแม่บทด้านการเกษตร พร้อมทั้งรับฟังและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำข้อมูลไปประกอบการปรับปรุงรายงานให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และใช้ในการขับเคลื่อนโครงการในระยะต่อไป เพราะเราคือส่วนหนึ่งในการพัฒนาเพื่อเปลี่ยนแปลงภาคการเกษตรให้เติบโตไปด้วยกัน